โบว์ เบญจวรรณ เผยกี่คนก็โดนนอกใจ เล่าช็อตเจอผู้หญิงอื่นที่เตียงแฟนค่ะ เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกที่ออกมาพูดถึงความรักที่เคยจบลงไปและเจอรักไม่ได้สำหรับโบ เบญจวรรณ โดยได้เผยในรายการโดนเทเซมาที่แพทได้อัปเดตความรักในตอนนี้โสด ต้องพักเวลาให้ตัวเองก่อนเล่าถึงความรักตั้งแต่แฟนคนแรกจนถึงคนปัจจุบัน มีแต่จบจากเหตุนอกใจ โดยโบ เบญจวรรณได้เล่าถึงความรักที่เรียกว่าจบไม่ดีนัก เพราะไปเจอผู้หญิงอื่นที่เตียงของแฟน ในวันนั้นเราอยากไปกินอาหารเช้ากับเขาด้วย ซึ่งเวลาที่เราคบใครเราเลือกที่จะเชื่อใจก็เปิดประตูเข้าไปค่ะ แล้วเขาก็หันมาบอกเราว่ามันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ ในขณะที่ผู้หญิงก็ตื่น หันมามองเราแล้วยิ้มให้แล้วก็นอนต่อ และด้วยเป็นความรักครั้งแรกเราไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไง เราก็บอกเขาไปว่า แขกคุณกลับก่อนเราค่อยคุยกันนะ จากนั้นเราก็ขับรถออกไป ซึ่งต่อมาเล่าว่าตอนมาเมืองไทยก็มีรุ่นพี่ที่แนะนำให้รู้จักอยู่คนหนึ่ง ไม่อยากจะเอ่ยชื่อค่ะ เจอกันที่โมเดลลิ่งแคสติ้ง เป็นข่าวนะคุยกันเกือบปีกว่าจะเป็นแฟนกัน เพราะในตอนนั้นตั้งใจจะอยู่ไทยแค่ปีเดียว ก็เขาคอยเป็นเพื่อนพาไปนู่นนี่นั่น จบกันเพราะมีเรื่องคนอื่นค่ะ ที่คนอื่นเอามาบอกเรา ซึ่งเราก็เอาไปถามเขานะ แต่เขาบอกว่าไม่มีค่ะ เราก็เชื่อ เราเชื่อผู้ชาย ในประเด็นคือเขาพาผู้หญิงคนอื่นมาเจอกลุ่มเพื่อนเขาในช่วงที่เราไปทำงานถ่ายละครทำงาน แล้วเขาก็พามาแนะนำในกลุ่มเพื่อนๆเขา และเพื่อนๆก็แอบมาบอกเรานั่นเองค่ะ ซึ่งจนกระทั่งมีรุ่นพี่คนหนึ่ง ซึ่งเราไม่ได้รู้จักเขาก็ให้ข้อมูลเรามาเยอะมาก เราลองถามอีกครั้งก็ให้โอกาสก็โยนหินถามไป เพราะความเป็นจริงเราจะพยายามไปต่อ แต่ถ้าโกหกก็จะเลิกเลย เขาก็ยอมรับมาหมดเลยล่ะค่ะ เราก็ยอมเริ่มต้นใหม่แต่สุดท้ายก็จบแบบเดิม เพราะอาจด้วยไลฟ์สไตล์ที่ไม่เข้ากัน หรือเราอาจจะไม่ใช่ความสุขของเขาแล้วก็ได้